สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้กะทักทายกันเนาะครับเนาะ สำบายดีทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกมุมทุกแก่นะครับ มาครับ กาแฟพี่น้อง ความสุขของแต่ละเช้านะครับเนาะ บางครั้งชีวิตคนเฮาก็บ่ต้องหรูหราอะไรมากมายเนาะครับเนาะ แค่กาแฟยามมื้อเช้าสักแก้ว สำหรับคอกาแฟคือผมเนาะ <laughs> กาแฟสักแก้วนะครับ แล้วก็มีกำลังใจดีๆ นะครับ จากใครสักคนนะฮะ เพื่อเป็นสิ่งดีๆ นะครับ มอบให้กัน กำลังใจดีๆ อย่าลืมว่าคนเฮานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการกำลังใจทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังตามนะครับ หรือว่าจะทำต่างๆ นะครับ ในการที่ว่าเฮ็ดธุรกิจ หรือว่าเฮ็ดประกอบภาระการงานนะครับ เหนื่อยมากขนาดไหน กำลังใจเท่านั้นที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมก็ขอมอบกำลังใจให้เพื่อนๆ นะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนคือกันนะครับ ด้วยมิตรไมตรีที่ดียามเช้าๆ นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเช้านี้นะครับ มีสุขภาพแข็งแรง มีร่างกายที่แข็งแรง และก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้รวยๆ นะครับ ให้กำลังใจนะครับ มอบกำลังใจให้กันนะครับผม นะฮะ และเป็นสิ่งดีๆ คือกันนะครับ นี่แหละชีวิตของคนเฮานะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ แค่กำลังใจจากใครสักคนนะครับ ที่รู้ใจกัน หรือว่าเพื่อนๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ นี่คือกำลังใจของคนเฮานะครับ กะเขาเรียกว่า บุญแต่ชาติปางก่อนมาเพิ่งได้รู้จักกัน ก็จึงได้มีกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากไว้ให้หลายๆ เนาะ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับเนาะ ทุกหม่องทุกบ่อนก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอาเช้านี้ครับผม ผมก็มอบกำลังใจให้ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกๆ คน ทุกๆ ท่านนะครับ ขอให้มีความสุข สู้ๆ ในการทำงานนะครับ บ่ว่าจะประกอบภารกิจอันใดต่างๆ ก็ได้นะครับ บ่ว่าใกล้ว่าไกลนะครับ ก็ขอให้มีกำลังใจสู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม กาแฟครับ